ทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
เปิดอยู่อาจารย์เราก็ไหวอาจารย์เรา เขา ให้หน่อยอินทผลัมเราก็จะเฮ็ดเป็น แถวงามเนอะ ปลูกมักทั่วใส่กัน บ่ได้ มีความสุขนะเครื่องปลูกนะเราก็ได้ หลายอยู่เด้นี่ เสาอินทผลัมเพิ่นละบ่เว้าแล้ว เอ้ยยามมันหักลงมาใส่ค่อย กำลังขึ้นเห็นบ่ ดีเซลแล้วก็เปิดทำงานดอกไฟเอง งาม หลายเราเห็ดไปก็ได้ ดูแลสวนออกดีแม่ก็ ค้าขายแม่ก็ได้ อ่ะจบคลิปบัดนี้ ใส่กับพันเพิ่นปอกปอกไปลูกเลย มาเด้อมาเด้อกินก้อยหนูนาเนาะหนูท้องขาวเนาะ มาเด้อแซ่บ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 อาหารลาวสดสด